สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Unturned นะครับวู้ฮู้ฮู้โอเค <coughs> โอ้ยไอ นะฮะก็เกมนี้ก็ไม่รู้จะเรียกว่ามันชื่อมันชื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมเรียกว่า Unturned ไปแล้วก็ จัดไปเลยนะฮะ <laughs> ใครที่รู้ชื่อจริงก็โพสต์ข้างล่างก็ได้นะว่ามันอ่านว่าอะไรกันแน่ ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ถ้าถูกแล้วก็ไม่เป็นไรครับ โอเคนะ โอเค ส่วนใครที่บอกว่าจะเล่นกับผมนะฮะก็ ผมจะบอกเลยว่าผมยังไม่เล่นตอนนี้นะครับ ก็อย่างแรกก็คือ ไม่รู้สิมันยังไม่มีเวลาฮะ ผมขี้เกียจเล่นนะเอาง่ายๆเลยผมเล่นเกมอื่นอยู่ ตอนนี้กำลังโหลด อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ Titanfall นะฮะ เดี๋ยวจะได้ cast กันแน่ โหลดอยู่นะครับ ไม่ใช่ของปลอมของปลอมไม่มีนะ ของแท้นะฮะ ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไดร์มันเต็ม ตอนนี้ก็ทำการเคลียร์ไดร์ซะแบบเละเทะเลยนะฮะ ลบเกมไปหลายเกมด้วยกันนะครับ ก็ ดีแล้ว แล้วก็จะซื้ออีกเกมนึงคือ Arma 3 นะครับ เล่นกับน้องนะฮะ น่าจะได้เล่นกับเขานะครับ เขาไม่ใช่เอ้ยมันว้ามาจากไหนวะ เขามีchannel ของเขาอยู่ ผมก็เลยจะเข้าไปเล่นด้วย แล้วก็มีเซิร์ฟของคนไทยด้วยนะฮะ ก็น่าสนใจ เขาทำให้ผมอยากจะซื้อมาเล่นด่วนๆเลยนะฮะ เกือบซื้อมาแล้ว ถ้าติดไม่ได้ติดปัญหาได้เต็มนะ แหม ตอนนี้ก็เคลียร์ได้แล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ได้ซื้อแล้วแหละ <laughs> แม่งเอ้ย อันนี้หมวก วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดีนะ ไปอีกเมืองหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไป หากระเป๋าก่อนว่ามีไหม นะครับ แล้วก็มีขวดน้ำ มีดาบ มีปืนเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่แน่ว่าค่ายทหารอาจจะมีกระเป๋าใบใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ก็จะมาหากันว่ามีไหม อุ้ยถังน้ำมันว่ะ เจ๋ง อ่าฮะ แล้วก็มี ไอ้คานะฮะ ที่ยกรถนะครับ อุ้ยเอ้ย what เกิดมาได้ไงอ่ะ บ้าน่ะ เพอเจอร์ สติไม่ดีหรือเปล่า เหมือนด่า มันด่าใครอยู่วะนะ กิน ยำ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 โอเค ฟูไหม ดูก่อนสิ ฟูไหม ฟูไหม ฟูครับ น้ำมันเต็ม <coughs> นี่ไงมาแล้ว เปิดเซิร์ฟเกมนี้เป็นใหม่ครับนะฮะ มีคนชื่อน้องซาซาซาเปล่าวะ ใช่ป่ะ แล้วก็มีเฟซ <laughs> ใครมันทักไอ้นั่นมาอีก นะ ยังพูดไม่ได้ครับ แหมยังออกสื่อไม่ได้ครับคุณ ผมเปิดเป็นนั่นแหละแต่ผมจะบอกว่ายังไม่เป็นก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าเปิดเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นครับ ไม่ ไม่เป็นนะครับ โอเค ในนี้มีกระเป๋าไหมไม่มีเนาะมีแต่ปืน เราต้องเตรียมกระสุนปืนให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเค ปืนนี้ต้อง ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อน โอเคครับ ต้องมีกระเป๋าสินะไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง อาหารด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทหารแม่งเป็นอะไรที่ฆ่ายากมากเลย นี่ผ้าพันแผลนะฮะ เอาก่อนไหมผ้าพันแผล ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเยส night vision เจ๋งว่ะ บาปเข้าไปหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งบางอย่างไปก่อน ผมมียาแล้วนี่หว่ากระสุนลูกซองนะฮะทิ้งไอ้นี่ไปก่อนปึ๊บ นี่ใส่ มับ โห night vision เลยเนี่ยใช่เลยเนี่ย แน่ใจนะว่าใช่ทำไมมันช่าง โอ้ คือมันต้องใส่แบบ เขาเรียกว่าไงดี ใส่แบบ แบบนั้นอะ ท่านั้นก็ต้องทิ้งของบางอย่างไปแล้วฮะ เก็บ night vision เอาไว้ ทิ้งอะไรไปดีวะ ยาปืนเหรอ มันจะดีเหรอ อาหารก็ใกล้จะหิวเต็มที่แล้วนะฮะ นี่ทิ้งไปก่อน เอ้ยเก็บหมวกไปก่อนนะครับ แล้วก็ลากหมวกเข้าไปใส่นะฮะเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่เก็บหมวกนี้เก็บอันนี้ เร็วเร็วเร็วจะตายหาดแล้วเนี่ย โห ทำไงดีเนี่ยกลุ้มใจสุดสุดๆเลยเนี่ย อันนี้แล้วกันอันนี้เป็นยาอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ เอ้ยผมไม่มั่นผม ทิ้งไม่ถูกเลยว่ะ กระสุนเหรอกระสุนก็น่าสำคัญนะครับ กระสุนอันนี้เหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจคืออะไรก็ทิ้งแม่งไปเลยโอเค นะฮะเพราะว่าน้ำมันมันค่อนข้างจะสำคัญอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็ ต้องไปหาอาหารแล้วนะฮะ เช้าแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปหาอาหารก่อนแล้วกัน พวกนี้ก็ปล่อยมันไปนะฮะถังน้ำมันก่อนเติมน้ำมันนะ โอเค จะตายแล้วเว้ยโอเคครับ แล้วก็เอาถังน้ำมัน drop ใหม่นะฮะ ไม่ค่อยจำเป็นไป โอเคครับตอนนี้เราจะไปทางซ้ายมือของเรานะฮะ เอ้ยหมู่บ้านอ๋อหมู่บ้านหลังนั้นที่เราตายนี่หว่า มีกวางนะครับ ก็ไปฝั่งนู้นเผื่ออาจจะมีหมู่บ้านหลังใหม่หรือว่าอะไรที่เราไม่รู้จักนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวลองไปกันแล้วกันไอ้นี่อะไรอะ อะไรวะ 832 จิกคืออะไรวะ ไม่เข้าใจนะ ก็ลองเข้าไปดู แหม โอ้ my god นี่ครับ หมู่บ้านใหม่นะฮะ หมู่บ้านที่ผมไม่เคยมาเลย ชื่อหมู่บ้านว่า อ่านไม่ออกครับผม มันเป็นค่ายทหารอีกค่ายหนึ่งเหรอ อุ้ยเชี่ยอุ้ยตกใจสัส จะยังไงวะฮะ แล้วส่วน Dead Space นะฮะ ผมก็จะทำการ cast แล้วนะครับ ก็ทำใจได้แล้ว มันไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า cast ให้จบจะได้ลบเกมไปนะครับ มันเต็ม ไดมันเต็มนะฮะ นี่น่าจะเป็น อะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นน้ำหรือเปล่า ต้องกินนะฮะ หรือว่าปลากระป๋อง โอเคครับ เป็นอาหารนะฮะ แล้วก็น้ำ ก็ประทังชีวิตได้ครึ่งหนึ่ง อู้เยอะนะเนี่ย โบดี้อีกแล้ว โอเคครับ กินแม่หมดครับ โค้กฮะ โบดี้อีกแล้ว ของกินไม่ได้นะ อันนี้อะไร ปลากระป๋องนะครับ น่าจะใช่ ยำยำยำเดี๋ยวเราพอทำอย่างนี้เราต้องสร้างบ้านด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้มีที่พักของตัวเองสักที <laughs> เพราะยังไง save มันก็ save อยู่ในเครื่องเราอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ออกปุ๊บเข้าใหม่ก็สามารถ save ได้แล้วนะฮะ แต่ถ้าออกแล้ว <laughs> เข้าอยู่ในเมืองเงี้ย ออก คือ ออกเกมในเมือง เข้ามาคุณนี่ชิบหายแน่ๆเลยนะฮะ ถึงตายกันเลยทีเดียว นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้นะ นี่หนังสัตว์นะครับ น่าจะเป็นพวกสเต็กนะครับ พวกเนื้อ ร้านขายเนื้ออะไรเงี้ย ไม่เอานะฮะ เฮ้ย ร้านขายยาหรือเปล่านะ อุ๊ย แม่งเอ้ย ตกใจ ใหม่แล้วเนี่ย ไมโครเวฟนะฮะ แล้วก็กระป๋องน้ำกากๆ วันนี้เราไม่ห่วงอะไรมากมาย โมดี้ครับ น่าจะเป็นนมที่ เสียแล้วนะครับ โอเค ไปหายาก่อนนะฮะ หรือผมลืม ผมบอกให้อย่างหนึ่งก็คือ เพิ่งรู้มา เชอรี่ที่ผมเก็บกินกันชิบเป่งในตอนแรกนะฮะ นั่นแหละมันกินไม่ได้นะฮะ กินซะยับเลย แล้วก็มีคนบอกว่าสกอตเทปกับเศษผ้านี่เก็บเอาไว้นะครับ ผมทำชื่อเขาไม่ได้แล้ว ลืมอ่าน ก็นั่นแหละนะฮะ วัด โอ้ Come on let's go bitch อ้าม อู แอะ โอเค เอ้ย กระสุนลูกซองเว้ย ใช้ได้อยู่อ่ะ อู้ แม่งบั๊กเว้ยเฮ้ย โอเค มีอะไรบ้างครับ มีผักนะฮะ แล้วก็ นี่น่าจะเป็นกระสุนลูกซองนะ ที่เป็นแพ็คนะครับ เป็น magazine นะฮะ เป็นยังไงวะ เดี๋ยวไปดูที่นอนกันว่าที่นอน craft ยังไงนะ เขาบอกว่าเอาสกอตเทปกับเศษผ้ามาใช่ไหม ผมจะหาเศษผ้าลองหาเศษผ้าดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย เมื่อกี้ก็มีหนังสัตว์เนาะ ทำได้ป่ะไม่รู้นะ โว้ย เมืองนี้ซอมบี้เยอะว่ะ กลุ้มใจนะเนี่ย ไปไกลๆ มันจะวิ่งมากอดหรือไง เอ๊ ระดับนี้เป็น normal นะฮะ ระดับ hard ก็ขี้เกียจเล่นก็เอา normal ไปก่อนแล้วกัน normal ก็ตายแหละไม่ตายแหละละ มีซามูไรนะฮะ แล้วก็ อะไรไม่รู้บล็อกนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจ มี book ข้างในมีอะไรไม่มีเนาะ นี่ครับเศษผ้าหรือเปล่า เราจะมาลองดูกันว่าใช่หรือเปล่านะฮะ เอาทิ้งอันนี้ไปก่อน แล้วก็ปึ๊บ ไปโหมด craft นะฮะ เอาเจ้าเนี่ยมาวางไว้นี่ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะ เอ๊ยยังไง เนี่ย หรือว่ามันต้องใช้เศษผ้าหลายๆเศษนะฮะ หลายๆอัน น่าสนใจเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ไอกระสุนนี่น่าจะเป็น เราต้องทิ้งกระสุนไปนะฮะ กระสุน ซึ่งไอ้นี่มันน่าจะเป็นกระสุนของปืนกลนะเว้ย นี่ก็ ต้องเอากระสุนมาคราฟเอาไว้ โอ้ยผมเลือกไม่ถูกเลยว่ะ ไอ้เจ้านี่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ ทิ้งแม่งเลยดีไหม แต่หายากอยู่หรือเปล่า น่าจะหายากอยู่นะ แล้วก็เทปผ้ากระสุน แล้วก็ขวาน เฮ้ย กลุ้มใจ เอาไงดี กระสุนลูกซอง เอ้ย สไน เอาละครับ ผมเริ่มหนักใจแล้ว เอาทิ้งแม่งเลย 7 อัน โอ้โห โอเคครับ ไป สบายๆฮะ เราไม่เครียดอยู่แล้ว เจอโพลิสแล้วฮะ โอเค นี่น่าจะเป็นร้านขายยาหรือเปล่า นี่เป็นผ้านะฮะ โอ้โห แล้วเขาก็ไม่บอกนะ ใช้กี่อันน่ะ อ่ะฮะ นี่ฮะเศษผ้าเต็มเลย เอ้ย นี่มันการกุงเกงไม่ใช่เหรอ โอเค ได้แล้วเศษผ้า โอเค เฮ้ย อะไรอะ ทำเป็นผ้าพันแผลได้ด้วยเหรอ โอ้ เจ๋งเจ๋ง ใช้เศษผ้า2อันทำเป็นผ้าพันแผลได้ด้วยนะฮะ เพิ่งรู้นะเนี่ย หรือว่าเอากางเกงมาทำวะ เอ้ย น่าสนใจ นะ เอากางเกงเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว บับเข้าไปอุ้ย เย็ด ทำเป็นเศษผ้าได้ด้วย มา เด็ดขาดจริง ทำเป็นเศษผ้าแม่งเลยนะฮะ บับ นี่ได้มาแล้ว เจ๋ง เอาพวกเสื้อกางเกงทำเป็นเศษผ้าได้ด้วยนะ โอเค เราจะมาทดลองการทำเศษผ้ากันเลยดีกว่า ได้หนึ่งอันนะ โอเค ไป Police อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เลื่อยเหรอ ไม่ได้นะ มีด เรามีขวานแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ นี่มันอ่าน police หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะ โอ้ยจะ fuck โอ้โห แถวนี้แม่งมีหลุมศพด้วย <coughs> มีที่ยิงปืนด้วย โอเค เราจะมาสำรวจบ้านหลังนี้ให้ครบก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปนะ ผมมีกระสุน โอ้ย มีแคมป์ด้วยเว้ย เจ๋งเจ๋ง ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทำเลที่ค่อนข้างจะดี แต่ซอมบี้เสือกเยอะนะครับ ก็ไม่ดีแล้วกัน มันเป็นเมืองน่าจะเป็นเมืองใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห แล้วแม่งโคตรเยอะ ผมว่าผมต้องสร้างบ้านเสียแล้วนะฮะ เป็นชะตากรรมของผม โอเค ก็สำรวจที่นี่เสร็จก็จะไปหาทำเลการสร้างบ้านละ ตรงนี้น่าจะทุยน่าจะเป็นอูมิโม่ด้วยเวยโอเค พิซซ่านะ พิซซ่า ว้าว มีชายหาดด้วย แหมช่างง่ายจริงๆเลย ไปก่อนนะฮะ เอาสวัสดีเพื่อน ยืนเฉยทำไมล่ะ อันนี้คืออะไรครับ เป็นบ้านหลังกากๆหลังหนึ่งนะฮะ มีผ้าคลุมนะ แล้วก็ กระป๋องกากๆกับเศษผ้าโง่ๆอันหนึ่งนะฮะ มีธนูด้วยนะ เราไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร โอ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่น่าจะเป็น สถานีดับเพลิงนะครับ อ่าฮะ นู่นร้านขายยาหรือเปล่า โอ้ นี่อะไรฮะ ไม่มีขวานนะ จะเอาขวานนะ มันมีขวาน drop นะตรงนี้ มันต้องมีสิครับ โอ้ ชิบหาย ที่ซ่อมรถเหรอ อู่ซ่อมรถเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรนะแถวนี้ เออ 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 เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ได้อย่างไร เอ้ย เอ้ย โอ้โห ธนูแม่งอย่างเยอะอะ คนบ้าอะไรเอาธนูไปวางไว้ตรงนั้น แล้วดูดิ คุณผู้ชมครับ เป็นไปได้ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะตอนนี้ โอเคเรากบเก็บแล้วนี่ครบแล้ว น่าจะทำได้แล้วมั้ง ใครมันบอกว่าเอาเศษผ้ามาใส่วะ นี่เราใส่ช่องนี้อ่ะ ไม่ได้นะฮะ เอ้ยผมก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นผมจะทำเป็นผ้าพันแผลแล้วกัน ถ้าไม่มีใครว่านะ ครับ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 ไม่ได้ โอเค เอาเศษผ้ากากๆทิ้งไปนะฮะสกอตเทปเก็บไว้ก่อน โอ้ธนูแม่งอย่างเยอะ ใครมันเอาใครมันสนนะ โอ้ถึงทางออกแล้วเนี่ย โอ้ ที่เก่าหรือเปล่า แกเดี๋ยวเราไปหาทำเลการสร้างบ้านดีกว่านะฮะนี่ฟู้ดนะ มันต้องมีผมต้องขับรถนะครับ มันเมืองมีอยู่แค่นี้เหรอวะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ แหลกแหลกแหลก ใช่ผมมันมีคนนะฮะ หลายๆคนเลยที่เขาเอา บ้านไปสร้างตรงฟาร์มหลังหนึ่งนะฮะซึ่งผมรู้แล้วอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มหลังนั้นเพื่อทำการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า yeah เฮ้ยหิวน้ำแล้วเว้ย โอ้คอแห้ง ไม่ไหวแล้ว ดิงดิง งำงำงำโอเค นะฮะ ดื่มน้ำอ้าว มา เนี่ยพอริส ก่อนอื่นก็ ประทานชีวิตด้วยการหาอาหารก่อนนะฮะเอาให้เต็มก่อนตอนนี้ โอเค ปึ๊บกินแม่งเลย งำ แครอทนะฮะเอ้ย นี่กูไม่พ้นหรอกน้อง เอาแล้วทิ้งของไม่ได้ด้วยเวลานอนเนี่ย โอเค กินครับกิน เยี่ยม ไปเราไป นู่นกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ไปฟาร์มนะครับ น้ำมันน่าจะเพียงพอในการไปถึงฟาร์มนะครับ คาดว่า ไป นี่เมืองสุดท้ายแล้วเหรอ เราอัพแพ็กใหม่เหรอ เราต้องผ่านเมืองอะไรไปก่อนไม่รู้นะครับ คือผมไม่รู้หรอกมันอยู่ไหนอะแต่เพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ part ก่อนๆนะจำได้เลย มันจะมีฟาร์มอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันใช่ ซึ่งมันเลยหมู่บ้านนั้นไปนิดนึงแล้วมั้ง รู้สึกไงนะ ไปเดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านกันนะครับใน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็รู้สึก <laughs> แม่งจะแบบเสียเวลามากเลยตอนนี้นะฮะ โย่ซอมบี้ เป็นทอมบี้ทหารน่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฆ่าแม่งเลย มีทางแยกด้วย ไปทางแยกแล้วกัน ทางแยกคืออะไร เอ้ย ไม่เคยมาเว้ย ว้าว โอ้นี่มันค่ายทหารในขนาดย่อม เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาที่หลัง ไปก่อนเด้อ วู้ฮู้ <laughs> ปล่อยไปนะ โอเค เราต้องผ่านเมืองนั้นไปก่อนนะ แล้วก็เสี่ยงที่น้ำมันจะหมด <laughs> ใกล้หมดแล้วด้วยดิ เอาไอเดีย เมืองหลังเนี่ยต้องผ่านไปก่อนนะครับ ผ่านได้อยู่ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเมืองนี้ โอเค movement นะ movement โอเค น้ำมันเหลือ 11% นะฮะ มันต้องมีสินะแถวนี้ ทุกคนช่วยกันมองหาหน่อยนะครับว่า มันอยู่ไหน น้ำมันก็ใกล้หมดแล้วด้วย เอาไงดี เฮ้ยนั่นมันจุดหมายแล้วหรือเปล่า ตรงนั้นหรือเปล่า yeah ใช่ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม น้ำมันเหลือ 9% แล้วนะโหเสี่ยงมากตอนนี้ Surprise motherfucker โอเคโหผมว่าตรงนั้นแน่นอนเลยฮะ โอ้โห ชัวร์ชัวร์ ถ้าไม่ใช่ก็ชิบหาย โจแกะแกะโอ้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ รู้สึก เอ้ย ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เออ ตรงนี้แหละครับ หลังนี้แหละ โอเค ถึงแล้ว ฟาร์มหลังนี้ครับ ฟาร์มเป็นฟาร์มที่ดีที่สุดเลย นี่ก็โป่งโป่งนะฮะ ขอยิงสักนัดได้ไหม เออ หาเรื่องยิงไง ยิงเพื่อเล่นซอมบี้อะไรเนี่ย เนี่ยแทงน้ำนี่สามารถตักน้ำขึ้นมาดื่มได้นะฮะ ส่วนเราจะมันจะมี potato มั้งที่ผมปลูกเอาไว้ part ที่แล้วนู่นเลย ปลูกอยู่แถวนี้จำได้เออมีที่เย็ดเค ว้าว เบช potato อยู่ไหน potato อ้าว ชิบหาย โอ้โห นี่ไง ผมปลูกไว้นี่ จำได้จำได้ นี่ครับ นี่ น่าจะเป็นมะเขือเทศ โปเตพี่มึงเหอะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ได้ เดี๋ยวก่อน เราต้องกินก่อนนะครับ มันทำอะไรได้ โอ้ อาหารนะครับ เฮ้ย ทำไมผมไม่ craft วะ ยิดแค่ลืม โอ้โห craft นี่ก็ปลูกใหม่ได้เนี่ย บ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้ อ่าฮะ มีอะไรไหม โอ้ มีเลื่อยด้วย <laughs> แม่งโชคดีสุดๆ บอกให้ เดี๋ยวเอานี่ไปตั้งก่อนนะครับ เป็นไฟเราต้องเอาหม้อแปลงด้วยนะครับ มันเป็นไฟนะครับ เป็นไฟ ไปนะวาง บึบเข้าไป นะวาง บึบเข้าไปนะโอเค ประมาณนี้ได้นะฮะ20วิทางโอ้โหอัพนานเลยพวกนี้ ได้เรื่อยแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอกับ อะไรบ้างก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ฮู้ โอ้เสียกระสุนแล้วมึง